เมื่อสมชายกับสมปองไปเที่ยวต่างจังหวัด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุงที่มาส่ง
ลุงที่มาส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอให้เดินทางปลอดภัยนะ
โอเคครับลุงไปก่อนนะครับ
ครับผมไปแล้วนะ
จึ๊บ
โอ้ที่นี่สวยจังว่าไหม
ใช่
น้ำใสมากเลย
วิวสวยมากอากาศก็ดี
ใช่เฮ้ยนั่นร้านขายของนี่ไหนลองเข้าไปดูสิ
ไหนไปดูไง เอ๊ะ ไม่มีคนขายนี่นา
โอ้ขโมยของดีกว่า
หยิบของ ของไปเลยได้ไหมเนี่ย
หยิบของเลยหยิบของเลย
ว้าวของฟรี
โอ้นี่มันอะไรอ่ะ
คืออะไรอะ
ไหนลองเล่นดิเอา
อืม อ้าว มันปลิวไป่แล้ว
ไม มันปิ๊บไปได้ไปได้อดเล่นเลย เออที่บ้านใครอ่ะ
ไหน ไปดูกันเถอะมี
โอ้หลังใหญ่จัง
เฮ้ยเจ้าโดนสองคนอ่ะมาทำอะไรที่นี่เหรอ
คนด้วย
เออผมมาเที่ยวครับ
อ๋อ ผมมาเที่ยวเฉย ๆ ครับ
พ่อครับพ่อครับสองคนนี้คือใครเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือสองคนนี้เขาน่าจะมาเยี่ยมเที่ยวแหละบอกชื่อเขาดีว่าเขาว่าลูกชื่ออะไร
โอเคครับพ่อสวัสดีเราชื่อสมชาตินะ
สวัสดีเราชื่อสมชายนะ
เราสมปองนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
อ๋อโอเคสมชาติกับสมปองใช่ไหม
ลูกพาสองพาสองคนนี้ไปเยี่ยมดูทุกที่ดีวัดอะไรอย่างเงี้ยไปดูศาลาตรงนู้นก็ได้ไปดิไป
โอเคครับพ่อ
โอ้ เราจะไปดูอะไรกันเหรอ?
ใช่ใช่ใช่มาเร็วมามาตามมาตามมา
งั้นนายนำเลย สมชาติ
นี่คือร้านอาหารนะตอนนี้คือป้าป้าแมงนะตอนนี้
โอ้ ป้าเมย์สวัสดีครับ
ป้าเมงสวัสดีครับ
แมง
อ้าวสวัสดีจ้าลูกสวัสดีมาทำอะไรเหรอ
เออพวกผมสองคนมาเที่ยวครับ
อ๋อโอเคโอเคมากินข้าวที่นี่ได้นะจ๊ะ
ครับผม
มาดูข้างในดิข้างใน
หิวข้าวพอดีเลยมีอะไรกินบ้างเนี่
นี่ด้วย มาดีมามา
ว่าทำไมคุณป้าเขาเสียงแปลก
ยแอปเปิลเหรอ
ๆ
แล้วก็ว่านะ
พูดฟรีพูดฟรี
ป้าเซ็กแปลกๆนะ
พูดฟรีมานี่ตรงนี้มีนี่ด้วยมีที่เล่นของ
งอมงอม
อะไรอะ
เด็กด้วยที่เล่นของเด็ก
ว้า ว
นี่ตรงนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
เฮ้ยเล่นก็
โอ้ สนุกมากเลย
อ่ะพี่
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาตรงนี้มีศาลาด้วยตรงนี้มีศาลาด้วย
ไหน
โอ้ ไหน
โอ้ยอย่าไปเลยอย่าไปเลยอย่าไปอย่าถามดูควายดิดูควายดิมันกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อืม เราว่ามันก็ปกติดีนะ
ไปไปไปกลับกลับกลับ
มันเริ่มเย็นแล้วนะเนี่ย
ใช่
ควายตัวนั้นอ่ะควายมันตัวควายตัวนั้นชื่ออุ้ยทุน
ฮะ
ฮะ ไปก็
ไปนอนกับเพื่อนไปนอนก่อนไปนอนไปนอนไปนอน
โอเคป้าป้าป้า
นอนเลยนอนนอนนอน
โอ้ยง่วงนอนพอดีเลย
พ่อครับพ่อครับเดี๋ยวผมเอาสองคนนี้ไปนอนก่อนนะครับ
โอเคได้จ้าลูกเดี๋ยวเอาสองคนนี้ไปนอนเลย
โอเคครับพ่อมามามาไปนอนมานอน
โอ้นอนดีกว่า
ปิดได้แล้ว ตื่น
โอ้ หน่อมหน่อม น้ำเช้าแล้วเหรอ
น้ำกัน อาบน้ำกัน
อาบน้ำโอเค
ที่อาบน้ำอยู่ไหนวะคุณลืมละ
โอ้นายนี่บ้านนายจริงปะเนี่ย
มานี่กินอาหารก่อนกินอาหารก่อนกินข้าวกินข้าว
ไปกินข้าวกันดีกว่ากินข้าว
ป้าครับป้าครับผมขอเอาก๋วยเตี๋ยวหนึ่งที่หน่อยครับ
เอาสามที่สามที่
ไอ้สามที่สามที่มา
ใช่ใช่สามที่ให้คนตัดต่อใส่ลูกก๋วยเตี๋ยว
ใครเข้ามาเมื่อกี้วะ
เออใส่ลูกก๋วยเตี๋ยว ยำยำยำ
อ่าใช่ไหมล่ะ
ร้านป้าแม่นี่อร่อยจริงๆเลย
ใช่ใช่
กินยังไงไปกัน
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
อ๋อเดี๋ยวเราพาไปเดินที่หนึ่งที่เนี่ยที่ไหนวะอ๋อเป็นที่น้ำอ่ะมีมีเรือด้วยตรงเนี้ย
โอ้โหมีเรือด้วยเหรอ
มานี่เราเนี่ยนายลองอ่านป้ายดิป้ายเนี้ยไปไปไปสวนสวนส้มลุงเรือง
รุงเรือง
นี่ไงมีส้มด้วยมีส้มมีส้มหยิบได้นะหยิบได้หยิบได้
โอเค งำงำ
เขาจะไม่ด่าใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงมีที่นี่ด้วย
โอ้มีเรือด้วย
นี่มีคนด้วย นี่คือ
อะ
ลุงอะไรวะลุงตุ๊ลุงตุ๊
ตุ๊
ลุงตุ๊ลุงตุ๊ครับ
อย่าไปได้
วันนี้ผมพาเพื่อนสองคนนี้มาเที่ยวครับ
เอาเหรออ๋อโอเคเขาชื่ออะไรบ้างอ่ะ
คนนี้เขาชื่อสมชายไอ้สมชายครับส่วนคนนี้เขาชื่อสมปองครับคนนี้ชื่อสมปอง
สวัสดีครับลุงตู่
หวัดดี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 
ผมอยาก
มาตกมาเดินอาบน้ำได้ฮะหรือว่ายน้ำก็ได้นะตรงเนี้ยว่ายน้ำได้
ครับว่ายน้ำมาผม
นี่มีฉลามใช่ไหมครับลุง
เฮ้ยสมชายไอ้สมสมชายสมชายอย่าไปไกลตรงนั้นน้ำมันจะลึกนะเดี๋ยวน้ำลึกกลับมากลับมา
เคย
เดี๋ยวจมน้ำนะสมชาย
ได้มึงดูส
เรือลอยได้
น้ำบ้านไหนไม่เอาไม้เป็นไม้วะ น้ำไม่เป็นไม้วะ เดี๋ยวคนแปลกหน้าคนแปลกหน้ากลับบ้านเร็วกลับบ้าน
ดื้อ
เขาหาแล้วเขาหาแล้วอ๋อเดี๋ยวฉันพาไปดูสวนด้วยสวนอะไรสักอย่างอ่ะเดี๋ยวฉันพาไป มามามาพาขึ้นพาขึ้นไปเลย มานี่คือสวนนะสวนผักนี่คือสวนผัก
โอ้สุดยอด
สวัสดีครับ
ลุงนะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี
พวกเธอเป็นใครเหรอสองคนเนี้ย
พวกผมเป็นเออ คนกรุงเทพครับ
อ๋อคนกรุงเทพเหรอโอเคโอเคเดี๋ยวให้ดูตาสบายได้ฮะไอ้เตี้ยเนี่ยอย่าเดินเหยียบสวนลุงนะเว้ย
ฮะอะไรใครเตี้ย
ลุงบอกว่าอย่าเดินเหยียบสวนนะเดี๋ยวราคาจะไม่ดีเพราะลุงก็ต้องมีขายออกนอกที่ด้วย
โอเคครับขอโทษครับลุง
ครับขอโทษครับผมไม่เห็นอ่ะ
ไม่เห็นขอโทษครับลุง
เดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจละฉันแจ้งตำรวจก่อนแป๊บนึงไม่ไหวแล้ว
พวกนายพวกนายอย่าไปทำเขาดิเดี๋ยวอันนี้นี่นี่นี่
นั่นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสวนไก่อันนี้เป็นสวนไก่นะ
โอ้
กุ๊กกุ๊ก
ปุ๊ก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  ปุ๊ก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 
อันนี้คือเจ้าของสวนไก่นะ
เฮ้ยสวัสดีพวกเธอสองคนนี้เป็นใครเหรอ
ผมเป็นคนกรุงเทพครับ
อ๋อคนกรุงเทพโอเคโอเค
ก็จะถามทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยนี่เลยอ่ะ
เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
มันลอยได้ว่าเด้อ
โอ้ย่างไก่ได้ไหม
เอาไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไก่เดี๋ยวไก่จะขำ
อ่า
ไปวัด
ขี้ไก่
วัด
มีวัดด้วยเหรอ
นี่สินี่คือลูกพี่ริวอะนี่คือลูกพี่ริว
อ้าวหวัดดีหวัดดี
ครับ
พวกเธอสองคนเป็นใครเหรอฉันไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยนะเนี่ย
พวกผมมาจากคนกรุงเทพนะ
อ๋อคนกรุงเทพชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
ผมชื่อสมชาย
สมชายกับสมปองเหรออ๋อโอเคแต่ว่าสมชายพาพวกพวกเธอมาดูวัดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคนะเชิญได้เชิญได้
โอเคครับขอบคุณครับ
สองคนตรงนี้มีที่นะชื่อป้าป้ามู
ป้าหนุงป้าหนุงสวัสดีครับป้าหนุงเดอไปดีกว่าไปดีกว่า
เอามาไปวัดกันนี่นี่นี่มีรุ่นน้องด้วย
โอ้ อะไรอ่ะ
มีรุ่นน้องด้วยอันนี้เขาชื่อนัท
นัท
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันหรอมาครับ
ยี่สมชาย
สมปองเหรอ
มีปืนด้วยปืนของเล่นอ่ะมีปืนของเล่นด้วย
ไหน
นี่
ว้าวเราจีบได้ไหมเนี่ย
สวัสดีสวัสดีพวกเธอไปทำอะไรเหรอ
ผมมาเที่ยวเล่นครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค นะเดินขอให้ดูสนุกนะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
มานี่ตรงนี้มีร้านขายนี่ด้วยเนี่ยนะ
ไหน
เนี่ยมีลุงลุงหมองลุงหมองลุงหมอง
ลุงขายยาหม่องเหรอ
ขายไอติม
อ่าเจ้าเด็กๆน้อยมากินไอติมได้นะกินไอติมเลย
ยำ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 
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไส้กรอกอยากกินน่ะ
ตามสบายเลย
นี่คุณคุณยาสีนะ
ยายสีสวัสดีครับ
มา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 มีวัดด้วยมาวัดมาวัด
โอ้วัดสวย
มีศาลาด้วยศาลาวัดไหว้พระก่อนไหว้พระก่อนไหว้พระก่อน
ไหว้ไหว้
ไหว้ไหว้ไหว้
ไหวไหวไหว
มีพระด้วยตรงเนี้ยมีพระด้วยหลวงพี่หลวงพี่ครับหลวงพี่ครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีโยมมาทำอะไรกันเหรอโยมโยมหลวงพี่กวาดหาอยู่นะออกก่อน
อ้าวขอโทษครับ
ไปดูศาลากันศาลาตรงนี้ก็มีนะ
ไหน
ศาลาวัด
วิวสวยมาก
กันไหมไปดูบ้านนะกันไปไป
ไหนของน้
โอ้
เออ
What the fuck?
เดี๋ยว
โอ้ ดีเลยอ่ะทำไมเป็ดมันอยู่ในบ้านวะน่ะ
นายมีเป็ดยักษ์ด้วยนะ ฉันเลี้ยง ฉันเลี้ยงเป็ดยักษ์เองอะตรงเนี้ยพอดีมันไม่มีพอดีมันลงไม่ได้อะ
Surprise, motherfucker.
ทำไมเป็ดมันอยู่ในบ้านเนี่ย
<laughs>
อันนี้คือเป็ดยักษ์นะพอดีพอดีมันไปแดกเหี้ยมันมาแล้วมันก็เป็นตัวใหญ่
<laughs>
นี่มีลูกเป็ดด้วยลูกเป็ด
มันกินปลาหรือเปล่า
อ้าวแก้วแก้วเป็ดยักษ์
มันอะไรน่ะ
อ๋อคนตกปลาเขาก็ชอบมาตกปลาทุกวันเช้าแหละไอ้ยทุกตอนเช้าทุกตอนเช้า
โอ้ ตกได้ปลาสักตัวยังครับเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยกูตกปลาอยู่ได้
มามามาคนนี้เขาใจร้ายหน่อยนะ
อืม เขาดุใช่ไหมอะ
เฮ้ย
แต่ใจร้ายแบบคนคนแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จักเขาก็ด่าเลย
ใจร้ายกับเด็กด้วยเหรอแย่จัง
โอ้ วันนี้เล่นกับนายสนุกมากเลยนะ
โอเคเหมือนกัน
ใช่
เยอะนาย
พอครับพอครับพอดีพอดีสองคนนี้พอดีพ่อแม่เขาเรียกโทรมากลับนะครับ
เอาเหรออ่าโอเคโอเครีบกลับเร็วจังนะไปกีไปเตรียมเสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อยนะรีบไปเร็ว
ได้ครับลุง
ได้ครับ เก็บเสร็จแล้ว
เออ
ก็ตื่น
What มีกบด้วยเหรอ
ขอให้เดินทางกลับปลอดภัยนะหวังว่าฉันจะได้เจอกันเดี๋ยวพวกนายมีโทรศัพท์ไหมอ่ะฉันได้ขอแอดโทรคุยเล่นด้วยอ่ะขอให้พวกนายเดินทางปลอดภัยนะ
โอเค
อาไว้เจอกันนะ
โอเค
เอาเฮ้ยเด็กๆรีบขึ้นรถมาได้แล้วรีบกลับบ้าน
บายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบาย
เบื้องหลัง
สวัสดีเราเราชื่อสมชายนะ
เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามอ่ะ เราชื่อสมชายนะ
แต่เราสมพงษ์นะ
นายชื่ออะไรอ่ะ
อืม ชื่ออะไรอะ
อ๋อเราชื่อสมปองเอ้ยส
เอาใหม่
อ๋อเราเราคือสม
จะไปกันรอดไหมเนี่ย
มานายนายมันจะตีเธอพ่อพ่อตายแล้ว
โอเคครับ
แต่ว่า
บ๊ายบาย
ว้าวบโอเคจบ
ไปมา <chuckles>